สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ จะมาสอนโหลดเกมยันเดเระนะคะ ก็มี เพื่อนๆนะคะ ขอเข้ามานะคะ ก็เลย เอ่อ จะสอนให้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการโหลดกันเลยนะคะ และเราก็จะเข้าไปใน Play Store นะคะ นี่ค่ะก็เป็นหน้าเกมแบบนี้นะคะ กดที่ค้นหาค่ะ เขียนว่ายันเดเระค่ะ นะยันเดเระ แล้วก็รอสักครู่นะคะ เราก็กดเข้ามาอันนี้ ไม่ใช่นี่เปล่าวะ เดี๋ยวขอดูกัน เออ นั่นแหละ กดเข้ามาในอันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ก็คือจะเป็นเกมที่เขาแนะนำนะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นนี่เลย High School Simulator Girl เอ บี ที นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ยันเดเระ ค่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ มีแต่ฟุตบอล ทำได้เกือบทุกอย่างเหมือนเหมือนในคอมนะคะ แต่ว่าแค่มัน แบบว่ามันแหลกๆอ่ะ มันไม่เหมือนในคอมนะคะ ก็ มันวิธีการโหลดก็ง่ายๆ แค่นี้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย